ขณะที่ปัญหาเรื่องของปลากระพงนะคะในพื้นที่จังหวัด songkhla นะคะล่าสุดทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมกับห้างแม็คโครนะคะเตรียมจะนำปลากระพงของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัด songkhla ค่ะเข้าไปจำหน่ายในห้างแม็คโครนะคะในพื้นที่ภาคใต้กว่า สิบ แห่งค่ะ โดยแม็คโครนะคะร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด songkhla ค่ะเตรียมจะสนับสนุนการกระจายสินค้าสู่ห้างแม็คโครทุกสาขานะคะโดยเตรียมจะรับซื้อปลากระพงค่ะ ประมาณกว่าสามล้านหกแสนกิโลกรัมนะคะล่าสุดนะคะได้มีการประกาศว่าจะรับซื้อปลากระพงกว่า สามหมื่น กิโลกรัมจากเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอจะนะของจังหวัด songkhla ค่ะโดยเตรียมจะเริ่มจำหน่ายในห้างแม็คโคร สิบเก้า สาขาทั่วภาคใต้โดยจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนตุลาคมนี้ โดยทางด้านห้างแม็คโครนะคะบอกว่าจะเตรียมช่วยเหลือเกษตรกรนะคะโดยร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดและสำนักงานประมงจังหวัด songkhla ในการวางแผนรับซื้อปลากระพงกว่า สามหมื่น กิโลกรัมจากเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในพื้นที่อำเภอจะนะอำเภอเทพาเพื่อแก้ปัญหาราคาปลากระพงตกต่ำโดยจำหน่ายผ่านห้างแม็คโคร สิบเก้า สาขาทั่วภาคใต้โดยจะนำร่อง สาม สาขาแรกเลยค่ะคือหาดใหญ่พัทลุงและก็สตูลถือเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ด้านของพาณิชย์จังหวัด songkhla นางสาวชสุดาชุมแสงนะคะบอกว่าจากความร่วมมือดังกล่าวเกิดจากการที่สำนักงานพาณิชย์ songkhla เห็นถึงปัญหาราคาปลากระพงที่ตกต่ำจึงได้ดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายระบายปลากระพงในจังหวัดร่วมกับห้างแม็คโครและเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงในพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะในพื้นที่จังหวัด songkhla ที่มีกว่า สามร้อย รายและที่สำคัญเป็นการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายร่วมกันในระยะยาวเพื่อเกษตรกรจะได้มีรายได้ที่มั่นคง ซึ่งจากข้อมูลกรมประมงนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปีที่ผ่านมาพบว่า มีมูลค่ารวมของปลากระพงทั้งปีมากกว่า หกพัน ล้านบาทโดยมีปริมาณนะคะผลผลิตมากกว่า ห้าหมื่น ขอไปค่ะ ห้าสิบเอ็ด ล้านกิโลกรัมทางนี้เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าในวัตถุดิบที่ส่งมาขายนี้นะคะทางด้านของห้างแม็คโครเองก็ได้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมกระชังเลี้ยงปลากระพงนะคะในพื้นที่แม่น้ำเทพาโดยได้มีนักวิชาการนะคะของพาณิชย์จังหวัดลงพื้นที่ไปช่วยเจรจาในการเชื่อมโยงตลาดปลากระพงของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อส่งขายในห้างขนาดใหญ่